สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีราย เข้าคูหารับบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรสีเหลืองทองเลือกนายก เข้าคูหารับบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรนายกเทศมนตรีเมืองเบตงในวันอาทิตย์ที่
ครับ
สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่หลักฐานที่ใช้ในการเลือกตั้งมีดังนี้
โอเคครับพี่ผมถ่ายวิดีโอไปด้วย ภาพนิ่งไปด้วย
หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนอายุก็สามารถใช้ในการเลือกตั้งได้ สอง ใบขับขี่ สาม พาสปอร์ต สอง ใบขับขี่ สาม พาสปอร์ต สี่ บัตรที่ทางราชการออกให้ แปด ชาวเบตงพร้อมใจไปเลือกตั้ง เทศบาลเมืองเบตงขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและกาณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่โดยหลักฐานที่ใช้ในการเลือกตั้งมีดังนี้สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองเบตงในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย บัตรสีเหลืองทองเลือกนายกเทศมนตรีได้เพียงคนเดียวเท่านั้นบัตรสีเขียวเลือกสมา
บัตรสีเหลืองเลือกนายกบัตรสีเขียวเลือกสมาชิก นายกแล้วก็สมาชิกสภานะคะ
สทกับนายก
ใช่สีเหลืองมันจะมีบัตรสองใบสีเหลืองเลือกนายก
ครับ ขอบคุณค่ะ
ตั้งนะคะวันที่สิบเอ็ดนี้นะคะแปดโมงถึงห้าโมงเย็นเขาจะให้บัตรมาสองใบสีเหลืองเลือกนายกสีเขียว
สีเหลืองทองเลือกนายกเทศมนตรีได้เพียงคนเดียวเท่านั้นบัตรสีเขียวเลือกสมาชิก เทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองเบตงในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ตัวประชาชนหมดอายุก็สามารถใช้ในการเลือกตั้งได้ สอง ใบขับขี่ สาม ถ่ายและหมายเลข สิบสาม หลักแต่บัตรจะต้องไม่หมดอายุ เลือกตั้งท้องถิ่นในกรณีที่บัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุก็สามารถใช้ในการเลือกตั้งได้